สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพานั่งรถไฟความเร็วสูงจากปักกิ่งไปเทียนจินกันค่ะ สำหรับนักท่องเที่ยวนะคะ เราต้องเข้าช่องที่มีเจ้าหน้าที่ค่ะ เขาจะตรวจพาสปอร์ตเราถึงสามารถเข้าไปในสถานีได้ เข้ามาแล้วนะคะ ให้สังเกตขบวนโบกี้ แล้วก็เวลาที่เราออกเดินทางนะคะ ของเราขบวน จี แปดเก้าสองเจ็ด เวลา เก้าโมง gate ยี่สิบเอ็ด ค่ะ แนะนำให้มาแลกตั๋วจริงที่ Ticket Office นะคะ จะได้ทราบที่นั่งและโบกี้ที่ถูกต้อง สถานีกว้างใหญ่มากค่ะ แนะนำให้เผื่อเวลามาอย่างน้อย หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ มีอาหาร มีห้องน้ำ มีร้านขายของฝาก มีร้านสะดวกซื้อ ครบทุกสิ่งอย่างในนี้เลยค่ะ ก่อนที่เราจะเดินทางเนี่ย เราสามารถใช้เวลาในนี้ได้เลยนะคะ ใครยังไม่ทานอาหารเช้านะคะ แนะนำร้านนี้เลยค่ะ หน้าคล้ายๆคุณลุง เค เอฟ ซี มีอาหารเช้าพวกปาท่องโก๋น้ำเต้าหู้ แบบทานง่ายๆค่ะ มื้อเช้าบ้านเราฝากท้องที่ชากีค่ะ แนะนำให้มารอที่ gate ก่อนถึงเวลานะคะ แล้วก็เข้าช่องที่มีเจ้าหน้าที่ตรวจพาสปอร์ตค่ะ
ตู้สาม วิ่งวิ่ง โอ้ย โคตรเหนื่อยเลย ไป เจ็ด A B C D
ในตู้โดยสารจะมีชั้นวางกระเป๋าแล้วก็ห้องน้ำให้บริการด้วยนะคะ
แม่คะ เป็นไงมั่ง
เหนื่อยไหมล่ะ
สบาย โอ้ย วิ่งเหนื่อยไหม
ไม่ วิ่งเดินเดิน
วิ่งโคตรเหนื่อยเลยโคตรตก
แบบการละคร
จองที่นั่งแบบธรรมดานะคะ เบาะกว้างนั่งสบายค่ะ
เราเป็นทัวร์ลูกเป็ดนะ วันนี้นะคะเรา test ระบบตากล้องจีนนะคะ นี่เรามีตากล้องนะคะ เอาไปโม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 
เที่ยวทั้งทีจะธรรมดาได้ยังไงรอบนี้นะคะ เรา test ระบบตากล้องจีน หาจากแอปจีนเสี่ยวหงชูนะคะ สุ่มๆเอาได้ตากล้องคนนี้มาค่ะ ชื่อว่ารูรูคุยกันผ่าน WeChat น่ารักมากๆเลย ขอบคุณมากๆเลยนะคะ